สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปลองของกันนะคะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอค่ะ เพราะว่าเป็นเหมือนกับครั้งแรกที่เรารู้สึกยังไงกับเครื่องสำอางหรือว่าสิ่งที่เราใช้ต่อไปนี้นะคะ ซึ่งใน EP นี้นั้นก็คือ นี่นั่นเองค่ะ มาสคาร่านะคะ จาก Baby Bright ของในเครือของ Cathy Doll นะคะ เขาบอกกันมาว่า มีความ volume กันน้ำกันเหงื่อปัดแล้วขนตาเด้ง สีดำสนิท แล้วก็มีสารบำรุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะพอเวลาปัดออกมาค่ะ แล้วก็มีแบบอาจจะมีการกันน้ำเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูแล้วกันนะ นี่เอาเดี๋ยวดูภายนอกก่อนแล้วกัน ภายนอกก็จะเป็นรูปลักษณะสีเขียวดำแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ยังมีราคาอยู่เลยนะคะว่าแบบ129 บาทนะจ๊ะ เราไปซื้อมาที่ช็อปของ Cathy Doll เลยนะคะ เขาก็จะมีเครื่องสำอางเยอะแยะมากมาย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะ แล้วเขา บางที่ก็มีในเซเว่นนะคะ ก็ลองไปดูแล้วกัน แต่นี่เราเจอใน ช็อป Cathy Doll นะคะ ก็เลยไปคว้ามา ด้วยความที่รีวิวเขาบอกว่ามันดีนะโน่นนี่นั่น ก็เลยจะซื้อมาลอง แล้วก็ มาลองให้ทุกคนได้ดูด้วยละกันนะคะ อันนี้ข้างหลังเนี่ยที่เขาอ่านที่เราอ่านสิที่เราอ่านแล้วค่ะ มันก็ประมาณว่านั่นแหละช่วยให้ขนตาเนี่ยดำสนิท แล้วก็มีความ volume ก็มีความกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาปัดให้ทุกคนได้ดูละกันนะ เราจะต้องดัดขนตาก่อน เพราะว่าเราแต่งหน้ากันมาครบแล้วนะคะ เหลือแค่ ปัดขนตานะคะ ส่วนอายไลเนอร์เราไม่ได้กรีดนะ เพราะว่ามันอาจจะดูแบบเห็นไม่ชัดนิดนึง ถ้าเรา เขียนอายไลเนอร์มันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด เราก็เลยแบบ ไม่เขียนเลยดีกว่า เพื่อที่จะมีความเปรียบเทียบกันชัดเจนนะคะ ระหว่างปัดกับไม่ปัดว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ดัดขนตานะคะ ก็จะมี3ขั้นตอนของเราก็คือ ไม่ใช่ เราก็จะไอ้ดันขนตานี่ขึ้นไปก่อน เพื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าเพื่อความสบายใจของเรา <laughs> เราก็จะดัดที่โคนก่อนนะคะ แล้วก็ที่กลาง เส้นขนตา แล้วก็ปลายขนตาเนาะ ประมาณนี้ ดัดให้มันงอนๆก่อนนะคะ เพื่อเป็นฐานให้มาสคาร่าเวลาปัด ประมาณนี้ จากนั้นเราก็มาใช้กันดีกว่า ตื่นเต้นตื่นเต้น เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปัดมาสคาร่าให้ดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนบ้างเนาะ เริ่มแรกก็หัวแปรงนะคะ มันจะเป็นเหมือนลักษณะ 3 อัน ลูกกลมๆ 3 อันต่อกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขนแปรงนะคะ จะเป็นแบบ เป็นเหมือนขนแปรงสีฟัน แต่ไม่ใช่เหมือนขนแบบยางเหมือนที่เราเห็นกันอะไรเงี้ยนะคะ แล้ววิธีที่เราปัดแล้วก็คือปัดตั้งแต่หางตาขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะขยี้ขยี้ให้มันเป็นรูปตัว Z อะ ขยี้สลับกันนะคะ มันจะได้เคลือบไปทั้งขนตานะจ๊ะ ปัดจากทางหางตามาแล้วก็มาปัดที่หัวตาเนาะ อันนี้คือปัดเสร็จแล้วนะคะ มีความวอลลุ่มมากเลยทีเดียวนะคะ สังเกตไหม เห็นปลายขนตาที่มันขึ้นมาไหมนั่นแหละ มีความ volume up ขึ้นมานะคะ แล้วก็ปัดที่ ขนตาเหมือนกันนะคะ อาจจะมีเลอะเทอะบ้างนิดนึงนะคะ ด้วยความที่หัวแปรงมันเป็นแบบ เหมือนเป็นลูกตุ้มมันเนาะไม่ค่อยเรียวเล็กเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จะทำให้มีความซอกซอนขนตาของเรามากขึ้นนะคะทำให้มี volume มากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ที่มิวคิดเองเนาะ นี่ค่ะเราก็จะปัดปัดปัดไปนะจ๊ะ ถ้าปัดประมาณ2รอบมันอาจจะแบบ ขึ้นยิ่งกว่านี้กันนะคะ นี่คือการเปรียบเทียบระหว่างปัดแล้วก็ไม่ได้ปัดนะ ก็มีความ volume ชัดเจนนะคะ แล้วต่อไปเราจะไปทำการ waterproof กันนะคะ ว่ามันจะกันน้ำได้มากแค่ไหนเนาะ
จากน้ำแร่นะคะอะไรก็ได้ เอามาทดสอบแต่มันใกล้จะหมดแล้ว ไม่รู้มันจะฉีดได้นานแค่ไหนนะคะ มาพร้อมค่ะ 3 2 1เป็นไงบ้าง โอ้ ไหลไหม นี่คือฉีดแล้วนะคะ มันก็ยังอยู่เนาะ คืออันนี้คือที่ร่วงมานี่คือไม่ใช่นะ เราปัดเลยนะคะ อีกครั้งนึงค่ะ แสบตามากเลยตอนนี้ น้ำเข้าตา เลอะไหม มันเลอะออกมานิดนึงนะคะ อาจจะไม่นิดนะคือถ้าแบบ เอานิ้วออกมาป้ายเนี่ย ก็คือเลอะนะ นี่ขนาดเราทิ้งไว้ประมาณแบบแต่เราไม่ได้ทิ้งไว้ให้นานมากอะไม่แน่ใจเดี๋ยวเขายังไม่เซ็ตตัว นี่ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะ แต่ถามว่ามันเลอะแบบใต้ตาแบบโอ้เลอะเทอะอะไรเงี้ยไหมไม่นะคะ แต่ถ้ามือไปถูเนี่ยมันก็เลอะนะ ลองนี้ออกเลย เอาใหม่อีกข้าง มันไม่ได้เยิ้มลงมาแบบ มีแพนด้าอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเราเอานี้ไปถูมันอะ มันก็เลอะนะ แล้วแต่วิจารณญาณของผู้ชมแล้วกันนะคะว่ามันเลอะหรือไม่เลอะเนาะ แต่คือมันไม่มีการแพนด้าเลยเห็นปะไอ้ที่แพนด้านี่คือใต้ตานะคะ ใต้ตาค้ำนะคะไม่เกี่ยวนะคะ นี่มีการเลอะตรงนี้มาหน่อยละนิดนึงจากขนตาล่าง นะ อาจจะต้องแบบ มีการตัดคะแนนเรื่องการ waterproof นิดนึงแล้วล่ะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เขาเคลมนะ แต่ถ้าไม่เอามือไปถูมันอาจจะไม่เลอะก็ได้นะ คิดแบบหลายๆทางนะคะ สักรอบนะ เพราะนี่มันมีหล่นลงมาแล้วแกฉันว่าไม่ใช่แล้วแหละ นี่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 ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว ในเรื่องของความ volume mascara นะคะ ให้ผ่านนะคะ แต่ว่า waterproof นะคะ ไม่น่าผ่านนะจ๊ะ กันน้ำนะ คืออายแชโดว์เรายังแบบกันน้ำมากกว่าอีก มันยังไม่หลุดเลย <laughs> นะจ๊ะ เป็นไงบ้าง ตามไม่ได้เลย โอ้ ไม่รอดนะคะ <laughs> จบนะ โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอไปซับหน้ากันเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันนะคะว่าเป็นแบบไหนบ้างไม่ไหวแล้ว
มีบางอย่างจะบอกเว้ย คือตอนที่เราปิดกล้องไปใช่ป่ะ แล้วเราก็แบบซับหน้าอย่างนี้ทั้งหน้าใช่ไหม มันก็ออกมาเป็นแบบรอยอย่างนี้เลยอะอันนี้คือทิชชู่เก่าแล้วนะ <laughs> อย่าไปสนใจรอยอื่น มันเป็นรอยแบบนี้เลยอะ ซึ่งมันไม่กันน้ำ ไม่กันน้ำมากๆอะ แล้วมันก็ พอเราหลับตาไปแล้ว แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ซับใช่ป่ะ แม่งเลอะทั้งใต้ตาเลยเว้ย อันนี้สภาพคือต้องไปแต่งหน้าใหม่มา ต้องใช้คนรองพื้นกบใหม่ แล้วก็มาทาแป้งใหม่ แล้วก็ เอามาให้ทุกคนได้ดูใหม่ เพราะว่า ไม่โอเคจริงๆ คือมันเป็นแพนด้าของจริง จริงๆ เพิ่งรู้วันนี้มันคือแพนด้าของจริง นะคะ ก็แล้วแต่คนจะ นั่นละกัน นะ แต่เราว่าในเรื่องของความกันน้ำเราว่าสู้ Maybelline ไม่ได้นะคะ อันนี้ขอเปรียบเทียบเลยละกัน แต่เรื่องของ volume นั้น ดีเลิศประเสริฐศรีแต่ถ้าโดนสาดน้ำเข้าไปดิฉันว่าไม่รอดนะคะ นะ แล้วเขาบอกว่า waterproof อะ คือมัน แต่เราก็ทิ้งไว้แป๊บเดียวไง เราก็เลยไม่แน่ใจว่าคือมันต้องการความเซ็ตตัวนานกว่านี้อีกหรือเปล่า เราเพราะว่าเราแบบ ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีเองมั้ง แล้วก็เอามาลองให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แต่ในขณะที่ Maybelline คือเราทาแป๊บเดียวแล้วเราก็รู้สึกว่ามันแบบกันน้ำนะ ขนาดมาสคาร่ามัน ลบแล้วยังไม่ออกเลยอี Maybelline 2หัวที่เรา recommend อะนั่นแหละ อันนั้นคือกันน้ำของจริงนะคะ แต่อันนี้คือเราไม่แน่ใจใน waterproof ของนางนะ ว่าเป็นแบบไหน แต่นี่คือความ volume up ขึ้นมา ความดำขึ้นมาเนี่ยคือชัดเจนนะคะ แต่ปัดไป แล้วเขาก็บอกว่ามี Apple Extract ซึ่งอาจจะแบบบำรุงขนตาอะไรอาจจะช่วยได้ แต่ว่าถ้าโดนฝนหรือโดนอะไรเนี่ยก็ไม่รับประกันนะคะ อันนี้จริงๆจากใจระวังไว้นะคะ ส่วนในเรื่องของราคานะคะ ก็อยู่ที่ 129 บาท เท่าที่เราไปซื้อมานะคะ ใน 7-Eleven ก็อาจจะประมาณนี้แหละ 99 ถึง 120 กว่าๆอะไรเงี้ย เราต้นๆนะคะ ก็ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ก็ลองไปซื้อหากันมาลองได้นะ ถ้ารีวิวนี้มันแบบไม่ถูกใจหรือว่าอะไรยังไงกับใครก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะคะ เพราะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของมิวนะจ๊ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ ไว้ไปลองของกันใหม่ใน EP หน้าแล้วกันนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ต้องแต่งหน้าใหม่เลยอะ